หนึ่งเทคนิคที่ทำให้ธุรกิจออนไลน์คุณโตขึ้น 10 ถึง 100 เท่าครับ ฟังให้ผิดนะฮะ 10 เท่าถึง 100 เท่าทำได้ยังไงครับทำได้แบบนี้ครับ คือคุณอย่าไปคิดว่าคุณเนี่ยจะมาเพื่อขายของตัวนั้นอย่างเดียว แต่ให้คุณคิดว่าคุณจะทำยังไงคุณถึงจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์ในเรื่องนั้น สมมติว่าวันนี้คุณขายรถยนต์มือสอง คุณคิดว่าอ๋อมันก็เราเป็นแค่เจ้าของอู่นะ เราเป็นแค่เจ้าของเต็นท์แล้วก็เอารถยนต์มือสองมาขายแค่นั้น จบแล้ว มันก็มีอยู่ในสต็อกเรานะฮะจะกี่คันก็แล้วแต่ก็ขายแค่นั้นไม่ใช่ คุณต้องคิด step มากกว่านั้นคือคุณจะทำไงถึงจะเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องรถยนต์มือสองให้ได้ อะไรจะเกิดขึ้นเมื่อคุณเป็นอินฟลูเอนเซอร์เรื่องรถยนต์มือสองข้อ1ครับ รถยนต์ในสต็อกคุณจะขายได้ง่ายมาก ข้อ 2 คุณสามารถขยายสาขาได้ ถ้าชื่อคุณเป็นชื่อที่เฮ้ยเขาเห็นแล้วเขาไว้ใจได้ เขาเห็นแล้วเขามั่นใจได้ว่าถ้าเกิดมีตราคนนี้ขึ้นแปลว่าของมันต้องดีมันเหมือนน้ำพริกแม่ประนอมอะครับมีหน้าแม่ประนอมแปลว่ามันต้องรสชาติมาตรฐานเหมือนกับไก่ KFC อะฮะมีผู้พันซานเดอร์อยู่ด้านหน้าแปลว่ามาตรฐานเดียวกันนะนี่คือคุณสามารถเอาตัวคุณเนี่ยเป็นแบรนด์ได้ปะมันแตกต่างนะกับการที่คุณจะว่าเพื่อทำเพื่อขายอย่างเดียว กับการที่คุณจะทำมาเพื่อเป็นอินฟลูเอนเซอร์อินฟลูเอนเซอร์เสร็จปุ๊บคุณจะมีสิ่งที่เรียกว่า personal brand นะดังนั้นเมื่อมีเป็นแบรนด์คุณสามารถขยายสาขาได้ ทุกเจ้าทุกสาขาที่มีหน้าคุณแปะหน้าคุณแปะหน้าคุณแปะแปลว่าอะไรฮะแปลว่าคุณกำลังการันตี ว่าคุณภาพเป็นไปตามที่คุณกำหนดได้ เป็นไปตามมาตรฐานของคุณเห็นไหมนอกจากนั้นแล้วนะฮะนอกจากที่คุณจะสามารถขยายได้ 10 สาขา ซึ่งรายได้มันก็เพิ่มขึ้น 10 เท่าแล้วนะครับ คุณยังสามารถขายอะไรได้อีกคุณยังสามารถขาย product ข้างเคียงได้อีก เมื่อ trust มันเกิดขึ้นแล้วครับ คุณจะสามารถขาย product ข้างเคียงโดยอาศัย trust ตัวนี้ได้ อะไรบ้างที่คุณขายได้ข้างเคียงล่ะ คุณจะอาจจะสามารถขายตราก็ได้ เพราะว่าแบรนด์คุณเกิดแล้วไง ถ้าเกิดรถอาจจะเป็นอู่อื่น แต่ว่าอยากที่จะให้เอาหน้าคุณไปการันตี เป็นเต็นท์อื่นหน้าคุณไปการันตีว่า อันเนี้ยนะครับในแบงค์รับรองนะฮะถ้าเกิดมีรถคันนี้ในแบงค์รับรองคือในแบงค์ส่งคนมาตรวจแล้วนะฮะแปลว่ารถคันนี้มันโอเคเพราะ Coach Bank รับรองแล้วรถคันนี้ซื้อได้ไว้ใจได้เห็นป่ะนี่คือเมื่อหน้าคุณเนี่ยนะฮะมันเป็นเครื่องหมายการค้าหรือว่ามันเป็นมี personal brand แล้วมันมีความ trust แล้วคุณสามารถเอาไปประดับได้คุณสามารถขายได้แม้กระทั่งขายตราประทับ ดังนั้นเนี่ยวิธีการจะเพิ่มขยายธุรกิจได้เนี่ยคุณจะไปคิดแค่ขายของ คุณต้องคิดถึงการสร้างแบรนด์และสร้างแบรนด์ให้ดีที่สุดตอนนี้คือการสร้าง personal brand นะสร้าง personal brand ให้คนรู้จักให้คน trust ให้คนไว้ใจ เมื่อสร้างได้คุณจะขายอะไรก็ได้อย่าว่าแต่ 10 เท่าเลยครับ100 เท่า คุณก็สามารถที่จะทำได้ครับ ถ้าคุณสนใจสาระความรู้แบบนี้ครับคุณสามารถติดตามได้ที่เพจรู้รอบตอบโจทย์ธุรกิจ ทุกวันเวลา 7:30 นจะมีคลิปความรู้แบบนี้ฮะส่งตรงถึงคุณทุกวันถ้าคุณไม่อยากพลาด คุณสามารถติดตามที่ @Bank Supakit ครับทุกครั้งที่มีคลิปใหม่เราจะส่งคลิปตรงไปที่มือถือคุณโดยทันทีครับ